สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้เรามาอยู่ใน map ที่มีชื่อว่า Murder Mystery อะไรสักอย่างนั่นแหละเอออะไรประมาณนั้นอะ ฮะ เออ ก็อะไรประมาณนั้นนั่นแหละ เออ อันนี้ก็จำไม่ค่อยได้เหมือนกันว่าชื่อว่าอะไรสุดท้ายก็ นั่นแหละ ก็จะมาเล่นกันนะ อุ้ยเราได้เป็น Innocent หรือว่าคนธรรมดานั่นเองไม่ใช่ฆาตกร โอเค เดี๋ยวมามาเริ่มเล่นก่อน มา ดูดิ เอิม ต้องเราต้องหลบหนีฆาตกรนะ ซึ่งตอนนี้ได้ map อะไร มันไม่เคยเล่นผ่านเท่าไหร่เลย เออ โดนฆ่าเลยค่ะ เพิ่งมาครั้งแรกก็นั่นน่ะตายซะละ <laughs> ตายซะแล้ว แล้วก็ทุกคนสวัสดีเลยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs> ตอนนี้เราก็ทำการตาย <laughs> มาเป็นที่เรียบร้อยละ สวัสดีค่ะ คุณพี่ครีม โอ้ my god วันนี้ก็จะได้เป็นแขกรับเชิญพิเศษใช่ไหมเนี่ย โอ้สุดยอดไปเลยค่ะ โอ้โห วันนี้เราใส่ชุดแอนนามาได้ไม่ร้อนแย่เลยเนี่ย ก็แบบ อากาศแบบนี้โอ้โห cast cast เกมไปขนลุกไปนะคะ หนาวมะ มันหนาว มันก็ใจมันแบบมันหนาวอะค่ะ มันหนาว ก็มันหนาวนี่คะ ช่วยไม่ได้อะค่ะ ก็มันหนาวช่วยไม่ได้ ก็มันหนาวช่วยไม่ได้ ก็คนมันหนาวอะค่ะ <laughs> เดี๋ยวเรามาทำอะไรกันก่อนดีเอ่ย มาเต้นกันไหมทุกคน มาเต้นกันเถอะ เย่ มาเต้นกันดีกว่าตึมเดมชึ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 ม ชึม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 โอเค เดี๋ยวใครอยู่ตรงนี้เนี่ย ชึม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 มาเต้นกันเถอะ เออเอออะไร นี่นะคะ สวัสดีนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทุกคนโอเคก็มาเต้นกันนะ มาเต้นกับ เอฟ ซี <laughs> ก็เราตายไปแล้วก็ต้องมาเต้นที่ล็อบบี้เนี่ย ไม่ค่อยได้เล่นเลยนะเพราะว่าแบบเล่นไม่ค่อยเป็นนะคะ โอ้ โห คนนี้เป็นฆาตกรด้วยนะคะฆาตกรมือฉมังเลยนะ ก็ตอนนี้ ก็ต้องส่องดูว่าเขาไปทำอะไรมาอะไรยังไง ไปไหนมาไหนเป็นยังไงบ้างอืม โอ้โห ดูเก็บเหรียญสิ โอ้โห เขาเก็บเหรียญได้แบบเยอะมากเลยฆาตกรคนนี้ โอ้ my god ชิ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  เห็นมันพักนานมากเราก็เลยตัดคลิปมาตรงนี้อ๋อขอมาตรงนี้แล้วกันนะ โอเค เราก็จะมารอเล่นกันนะคะเอ่อ ซึ่งมันก็จะถึงเวลาแล้วใช่ไหมอ่ะเตรียมตัวเลยทุกคน เตรียมตัว เตรียมตัวดูเราเล่นได้เลยนะ โอเค มารอ รอกันเลย รอเลย รอกันเลยนะคะ มาเต้นรอก่อน เต้นรอจะได้ถึงเวลาเล่นสักทีอ่ะ โบกมือเยอะมาก รู้สึกจะโบกมือเยอะมากเลยนะคะเนี่ย ซึ่งเราก็เต้นหลายท่าเหลือเกิน นี่เราจะเต้นหลายท่าเพราะเบื่อกันขนาดนั้นเลยเหรอโอ้ เราได้เกิดใกล้กันด้วย โอ้ เราเป็น โอ้อย่าแล้ว โอ้ เราได้เป็นฆาตกรหรือเปล่า เฮ้ย แสดงว่าเราเป็นฆาตกรแน่ๆเลยอะ ทำอยู่ดี ถ้าเขารู้ทำไงอะ เดี๋ยวนะใจเย็นใจเย็นนะ ขอโทษนะคะ ขอโทษนะคะ ที่ต้องยิงนะคะ ขอโทษนะคะที่ต้องยิง คงไม่ให้แฟนคลับรู้ เดี๋ยวอะอ้าว โดน โดนฆ่าเหรอเนี่ย นี่ฉันโดนฆ่าเหรอ โธ่น่าเสียดาย โดนฆ่าใช่ไหมเนี่ยเรา ใช่ไหม เซ็งเลย เป็น เป็นฆาตกรก็โดนฆ่ากันซะเองซะได้ กลับมาเกิดที่ล็อบบี้เลย ไม่แน่เลย โธ่ไม่น่าเลยอะ กลับมาเกิดแล้วเมยอะ ซึ่งนั่นไง คุณครีมก็กลับมา กลับมาล็อบบี้ ไปโดนอะไรมาคะ ทุกทำไมทุกคนถึงกลับมาที่ล็อบบี้กันหมดเลยดูดิ กลับมากันเยอะมากอะ คือคนเขากะ โอ้โห เฮ้ย ฆาตกร คือคนเดิมงั้นเหรอ เดี๋ยว ทำไมอะ คนเดียวกันกับคนเมื่อกี้เลยอะ เฮ้ย งงมาก เขาได้เป็นฆาตกรเหมือนเดิมได้ยังไง ติดต่อกันเลยนะ เฮ้ย <gasps> เขาเก่งมากเลยอะ เขาฆ่าคนหมดเกลี้ยงเลย ไม่ เอาใหม่ เอาใหม่ เดี๋ยวกันนะ แล้วก็แพ้ไปแล้วนะ ที่เราได้เป็น มันเป็นแบบมีคนเป็นนักล่ากับไอเนี่ยนะ มา ก็รอรอบต่อไปกัน เกมนี้มันแมปที่โหดร้ายมาก คล้ายๆ Among Us เลยนะ เดี๋ยวมาโหวตแมปต่อไปกันดีกว่า เอ่ม เดี๋ยวเรามา ที่เราแปลก็แปลมั่วนั่นแหละ <laughs> มันก็อาจจะไม่เป๊ะอ่ะ เดี๋ยวนะ แล้วคนเมื่อกี้เขาเป็นฆาตกรอีกปะทุกคน คราวนี้ต้องสงสัยคนนี้ไว้ให้ดี นะคะ เอาคุณครีมหายไปไหนแล้ว โอ้ my god นี่ฉันหาเพื่อนโอ้ เฮ้ย ไม่เอาเด็ดขาด ไม่ไปเจอฆาตกรเด็ดขาด โอ้ย ผู้หญิงคนนั้นน่ากลัวทุกคน ต้องเฝ้าสังเกตการณ์ผู้หญิงคนนั้น เดี๋ยวเฮ้ย สถานการณ์เหมือน สถานการณ์เหมือน Among Us ช่วยด้วย ตายแล้ว ทุบโต๊ะ เฮ้ย <laughs> แบบนี้เป็นเกมที่หัวร้อนมากเลย ยังจะเล่นอยู่อีกนะ <laughs> เราก็ยังจะเล่นอยู่อีก โอ้โห Vote for the next map เออ เมื่อกี้เราก็โหวตไม่ทันเหมือนกันนะ อุ๊ย <laughs> ขึ้นมากระโดดยืนวันนี้นะ จะได้ไม่มีใครมาขวางทางได้นะคะ ก็เต้น <laughs> เต้น เต้นอีกละ ก็เต้นได้แค่นี้ก็ฉันก็เต้นอยู่แค่นี้แหละอ่ะ ก็มายืนยืนคู่กันสักหน่อย นะฮะ เจมเจมเจมว้าฮ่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 าฉันไม่ได้เป็นฆาตกรว้าฮ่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 าแล้วหัวเราะทำไมเนี่ย อ่ะเต้นด้วยกัน เต้นด้วยกันนะคะ เฮ้ยน่ารักอ่ะ โหคุณ I love candy ตายไปซะแล้ว เออ โหเต้นท่าพร้อมกันมาก <laughs> ท่าเริ่มไม่พร้อมกันละ ก็ดี ก็แบบ ดีใจที่ได้แบบ มาเต้นกับทุกคน เต้นกับเพื่อนๆที่น่ารักทั้งหลาย เอ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวทำไมคนนี้มา เดี๋ยวทำไมคนนี้มาแอบอยู่ตรงนี้ เฮ้ย อันนี้เป็นฆาตกร เฮ้ย แล้วคนกำจัดฆาตกรอยู่ไหน อ๋อ หายไปแล้ว สงสัยเขาโดนฆ่าตายไปแล้วแหละ เออ เออโอ้โห คนนี้ยังเก็บเหรียญไม่เลิก เฮ้ย ผู้หญิงคนนั้นที่เมื่อกี้แอบอยู่ เฮ้ย ระวัง เธอจะโดนฆ่าแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นเธอคนนั้น โห ดู ดูคนนี้วิ่งตาม มีฆาตกรวิ่งตามหลังนะคะคนนี้ โอ้ my god โลบเก่งมากอ๊ะศพเพื่อนเต็มไปหมดเลยอะเอ้ย นั่นศพฉันนี่หว่า <laughs> เดี๋ยวนั่นศพเรานี่ <laughs> เดี๋ยว เพื่อนเดินผ่านศพเราไปด้วย โอ้ยเพื่อน ฆาตกรชนะ โอ้เขาเก่งมากเลยอะ โอ้ my god เก่งเกินไปแล้ว แบบนี้ใครก็สู้ไม่ได้ โอ้โห มา เฮ้ย เดี๋ยว คุณครีมเขาเป็นนายอำเภอเหรอ แสดงว่า เขาต้องฆ่าฆาตกรแต่ก็แพ้ไป โอ้ น่าเสียดายมาก ไม่เป็นไร ฉันก็ยังแพ้เลย อย่าว่าแต่คนอื่นตายเลย แล้วก็แพ้เหมือนกัน อย่าว่าแต่คนอื่นตายเลยค่ะ แล้วก็แพ้เหมือนกันค่ะ ไปไปโหวต map ต่อไปกันดีกว่า map อะไรดี Hospital สาม เออ โหวตอย่างนี้ไหม โอ้โหโหวตแบบนี้ โอ้โห ไม่ทันแล้วอะโหวตไม่ทันแล้ว ไม่รู้เหมือนกัน ได้แบบอะไรเนี่ยอ๋อแบบนี้ เฮ้ย เราเป็น murder เราเป็นฆาตกร <laughs> แต่เราเป็น <laughs> เดี๋ยวนะ ไม่กล้าถือมีดกับคนอื่นนะคะ เราจะไม่ฆ่า เอฟ ซี จริงหรือเปล่าอะ <laughs> เราอะไม่ค่อยน่าเชื่อเลยเราอะ เอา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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวช่วยด้วย ฉันวิ่งตามไม่ทัน อ๋อไม่มีอะไรค่ะ ฉันไม่ได้ทำอะไร เดี๋ยว ฉันไม่ได้เป็นนะคะ ฉันเป็นแอนนาเจ้าหญิงแสนสวยค่ะ ฉันไม่ได้น่ากลัวเลยนะคะ เฮ้ย เอ๊ะ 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 เฮ้ย เดี๋ยว คนหายไปไหนกันหมดอะเฮ้ย นี่ไง เป็นนายอำเภอปะ อ๋อ ไม่มีอะไร ฉันไปเก็บเหรียญมาเนี่ย อ่า ไม่มีอะไรหรอกนะ โอ้ เธอวิ่งตามฉันทำไมน่ะ น่ากลัว อ๋อ ไม่มีอะไรหรอก ไม่มีอะไรหรอก ขอโทษ ใครก็ไม่รู้ฆ่าไปก่อน ตอนนี้มีอะไรฆ่าหมด <laughs> ตอนเดียวเดียวตอนนี้มีใครเราฆ่าหมด <laughs> เป็นฆาตกรใจร้ายเดี๋ยวว่าจะไม่ฆ่า เอฟ ซี เอฟ ซี ตัวเองหรือเปล่าก็ไม่รู้ เอฟ ซี หายไปไหน <laughs> เดี๋ยว ไม่ ไก่ เค เอฟ ซี ไก่ เค เอฟ ซี ดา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  ดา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  เอ้ยอื้อหือโดน ดูดิมีแต่รอยเท้าเต็มไปหมดจะบุยเอาจะบุยจะบุยเดี๋ยว เป็นการฆ่าที่มันมาก เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โหวิ่งไล่ถือมีด วิ่งมันมากวิ่งมันมาก โทษที่เธอมาฆ่าฉันเธอต้องโดนฉันฆ่าตายกลับบ้านว้า ใจด้วย เอาไปวิ่งไปใกล้ๆได้ไหมอะ มันฆ่าไม่ได้ ทำไมมันฆ่าไม่โดนเดี๋ยว วิ่งวิ่งวิ่ง เดี๋ยว กวักกวักเหมียวเหมียว ทำเสียงมั่วแล้วเดี๋ยวช่วยด้วยฉันวิ่งตามคนนี้จนไม่ไหวแล้วนะ โอ้โห ฆ่าโดนแล้วอี เฮ้ยเขาขำแล้วอะ L O L ทำไม นี่เธอดูถูกฉันงั้นเหรอ ทำไงดีอะหมดเวลาแน่เลย โอ้โห อย่าแล้วฆ่าใครก็ไม่รู้ตอนนี้ฆ่าไปก่อน มีใครฆ่าหมดตอนนี้ เพราะว่าอ๋อโถเอ้ย แพ้เข้าให้เลย โอ้ยแพ้เลยอะโธ่ แพ้ปะแพ้ปะไม่รู้นะ เฮ้ย โอ้โห innocent ชนะเฉยเลยอ่ะ โหแพ้เขาให้แพ้เขาให้เลย เฮ้อแพ้ซะงั้นอ่ะ แพ้เลยแพ้เลยไม่แพ้เลยไม่เป็นไร <laughs> สำหรับคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆชอบอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะเกือบจะชนะแล้วเชียวโอ้โหแพ้ซะได้ไม่เป็นไร วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายจ้าจุ๊บๆ